สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการตั้ง อุณหภูมินะครับ ตั้งยังไงนะครับ เครื่องควบคุมรุ่น W3001 นะครับมันก็จะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับปุ่มซ้ายมือ นะครับ กับปุ่มขวามือนะครับถ้าเรากดครั้งหนึ่งมันก็คือค่าที่โรงงานเขาตั้งมานะครับอันนี้เขาตั้งมาคือ25องศานะครับระบบจะทำงาน แล้วฝั่งขวามือครับกดอีกทีหนึ่งครับโรงงานตั้งไว้ที่10องศาระบบจะตัดการทำงานนะครับแต่ทีนี้ การฟักไข่เนี่ยอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยคือ 37.5 นะครับอยู่ที่ประมาณนี้บวกลบ2องศา 1-2 องศานะครับ ผมก็จะมาตั้งให้ดูนะครับว่าตั้งยังไงนะครับอันดับแรกเรากดนะครับ กดค้าง กดก่อนนะครับครั้งหนึ่ง นะครับนี้เนี่ยก็กดค้างเลยนะครับ มันก็จะวิ่งนะครับเราก็ตั้งไว้ 37.3 นะครับเนี่ยครับมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอย่างเงี้ย อันนี้ถ้ามันเกิน อันนี้เราก็จะตั้งที่ 37.3 นะครับ อันนี้ตั้งไว้ 37.3 ก็หมายความว่า ถ้าเกิดอุณหภูมิมาถึง 37.3 นะครับระบบจะทำงานนะครับไฟติดนะครับพัดลมติดนะครับ เราเมื่อเราตั้งเสร็จนะครับเราก็เช็คดูว่า อุณหภูมิที่เราตั้งเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับกดทีหนึ่งนะครับตึง นะครับโอเคอันนี้คือ 37.3 นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ โรงงานตั้งไว้ที่10องศานะครับ เราก็จะเซตให้เป็นที่ 37.5 นะครับ โดยการกดฝั่งนี้ก่อนนะทีนึงนะครับแล้วก็กดค้าง แล้วตัวเลขจะวิ่งครับมาวิ่งนี้เราก็ตั้งไปที่นะครับมันกดขึ้นกดลงนะครับ เราก็ต้องตั้งให้ทัน 37.5 โอเคมันก็จะกระพริบนิดนึงนะครับมันก็จะกลับไปสู่อุณหภูมิปกตินะครับ นี่นะครับตอนนี้ที่เราตั้งไว้เราก็เช็คดูอีกรอบนึงนะครับ 37.5 โอเค ระบบจะตัดการทำงานฝั่งนี้กดดูอีกทีนึง 37.3 ระบบจะทำงานนะครับ ก็คือตอนนี้เปิดดูนี่นะครับ พัดลมทำงานนะครับหลอดไฟทำงานเพื่อเพิ่มอุณหภูมินะครับ นี่นะครับ การตั้งค่าง่ายๆครับแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ